สวัสดีครับ มื้อนี้ ลูกอีสานพลัดถิ่น มาพ้อพี่พ้อน้องอีกแล้ว นานทีปีหนครับ เพราะว่าบ่ค่อยจะมีเวลาปานใดครับ ก็เลยบ่ได้มีเวลามาถ่ายคลิป ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแต่มื้อนี้มีโอกาสดีๆ พอดีได้สั่งหัวของหว่านสี่ทิศมาครับ ก็เลยว่าสิมาลองทดลองปลูกเบิ่ง ว่ามันสิขึ้นบ่ครับเนี่ยหัวแบบนี้ครับ สั่งมาจาก ในเพจครับ ทดลองปลูกเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าผู้ใดมีประสบการณ์ปลูกแนวใด ก็แนะนำได้เด้อครับเด้ออันนี้คือเป็นการทดลองครับว่า มันสิขึ้นแบบใด มันสิเกิดให้ผมบ่ครับเนี่ย ลองมาเบิ่งนำกันครับ วิธีการปลูก ครับก่อนอื่นเฮากะมาเตรียมกระถาง อันนี้เป็นกระถาง6นิ้วนะครับ กระถาง6นิ้ว เพราะว่าทดลองมันหัวหน่อยนะครับนี่ครับหัวมัน ได้มาแบบนี้ครับ ได้มาอยู่กัน6หัวครับ เนี่ยได้มา6หัวเราจะมาทดลองปลูก อันวัสดุปลูกผมกะใส่ดินปลูกธรรมดาครับ เป็นดินฟุ้งครับ ดินถุง เป็นดินถุง ตามร้านขายต้นไม้นะครับซื้อมาเป็นดินถุง แล้วก็ มี มะพร้าวสับครับสำหรับมะพร้าวสับเนี่ยผมกะแช่น้ำแล้วนะครับแช่น้ำไป แช่น้ำไปครับ แช่น้ำไปคืนหนึ่งครับ ที่เอา มะพร้าวสับร่องก้นกระถาง เอามะพร้าวร่องก้นกระถางไว้ก่อนครับเนี่ยแล้วก็ เอา ดินลงไปเลยครับเนี่ย อันนี้คือเป็นการทดลองนะครับ เป็นการทดลองบ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นหรือว่ามันสิจังไดเนาะครับสิตายหรือไงก็ ต้องรอเบิ่งอีกเที่ยนึงนะครับ สิตายหรือว่าสิหยังใส่ประมาณนี้แล้วก็ใส่ เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยละลายสาลงไปหน่อยนะครับเนี่ย ไปหน่อยนึง ใส่ประมาณนี้พอ ใส่ประมาณนี้พอ โอเคครับแล้วก็ เราก็ใส่ หัวลงไปนิดนึง ครับ ลงไป เอาดินกบ รอบข้างมันนี่นิดนึงครับ รอเบิ่งครับเนี่ยมันสิเป็นจังได ใส่ลงไปครับอย่ากบเบิดหัวมัน ทดลองตามนี้ครับ กระแทกลงไปจักหน้อยครับพอให้ดินจมลงไปจักหน้อย ครับ แค่นี้พอครับโอเคได้หนึ่งกระถางกระถางต่อไป ทางต่อไปเฮ็ดคือกันครับ ทางต่อไปเฮ็ดคือกัน นี่ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไปใส่ปุ๋ยลงไป นี่ครับ ปุ๋ยลงไปเพราะว่าในดินนี่บ่มีหยังเลยเหรอครับผมว่านี่ แค่เขาผสมมาที่ซื้อธาตุอาหารแทบจะบ่มีเลย เขาก็ต้องมาใส่ปุ๋ยละลาย สาดซอยมันนะครับ เนี่ยครับ ใส่ลงไป กระแทกกระแทกนิดนึงครับ ให้มันโผล่ขึ้นมาบาง ไหล่ของหัวตัวนี้ครับนิดนึงครับ ไหล่ของหัวตัวนี้ โอเค ไปแล้วครับ ครับกะเฮ็ดไปตามที่แล้วเดี๋ยวผมที่เฮ็ดให้มันเสร็จไป อ้าว ก็เสร็จพอดีครับเสร็จแล้ว6กระถาง เสร็จแล้วที่บัดนี้ เฮากะหาดินมาหาหินมาโรยนะครับนี่หิน หน่อยๆจังซี่มาโรย กันดินกระเซาะออกนะครับ กันดินกระเซาะออก ได้หินมาครับหินนี่ก้อนหน่อยๆ เอามาโรยกันดินกระเซาะ โรยให้เปิดทุกอันเลยครับ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนั่นแหละครับพูดถึงว่านะครับ มันก็จะสวยงามเกิดขึ้น สำหรับเฮามือใหม่ ลองทดลองไปครับ อันใดเพิ่นว่าดีเฮาก็ทดลองเบิ่งแหละครับ คนเฮาก็มันก็บ่ฮู้นะครับ ก็ต้องทดลองกันไป ใส่เข้าไป ป้องกัน ดินเฮาก็เซาะออกตอนที่ เฮารดน้ำ พอบอครับ ที่ได้สวยงามครับหินหน่อยๆอย่างนี้ครับ หินนี่ก็ไปซื้อน้ำร้านขายตู้ปลานะครับเนี่ย ร้านขายอุปกรณ์ปลาสวยงามนะครับ กิโลละ10 บาทครับ ผมซื้อมา เสร็จแล้วครับ สวยงามครับ สวยงาม โอเคครับอันนี้สวยงามแบบบัดนี้ก็มาถึงวิธีการรดน้ำครับ วิธีการรดน้ำ รดน้ำเนี่ยเพิ่นว่ารดอย่าให้ถึกหัวครับให้รดตั้งข้างๆแต่ว่าผมบ่มี กระป๋องฉีดน้ำโทรศัพท์ขยับแล้วครับ บัดนี้ก็ รดน้ำต้องค่อยๆรดข้างๆมันนี่ครับ อย่าให้ถึกหัวครับเพิ่นว่า อย่าพยายามอย่าให้มันถึกหัวครับ รดตั้งข้างๆให้มันชุ่มๆครับ ผมก็ค่อยๆเบาๆครับ เอาแค่เบาๆพอครับ เราบ่ต้องหดให้มันถูกโดนหัวมันนะครับ ใส่ยางฉีดเลยครับนี่แต่ว่าผมกดน้ำค่อยๆครับ กดเบาๆนะครับก็ยังโดนจนได้ ครับ นี่ คอยไปครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดินมันก็ เป็นการให้ค่ามันก็ยุบลงน้ำนะดิน ก็จะยุบลงไปน้ำ นี่เป็นการทดลองนะครับ ผมเองก็บ่ฮู้คือกันว่า มันจะเกิดให้ผมบ่มีติดให้ผมบ่ครับ ผมเป็นการทดลองครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับนี่ เห็นว่ามันสวยดีก็เลยลองสั่งมาเบิ่งครับ สั่งมาปลูกลองเบิ่งครับ คันผู้ใด มีอันดีๆก็แนะนำได้เด้อครับเด้อ โอเคครับ นี่ รู้สึกว่าดินผมมันจะเอียงครับน้ำมันจะไหลลงไปข้างเดียว ต้องหมุนกระถางจักหน่อยครับ พื้นผมเอียงสักนิดนึง ครับ ครั้งแรกนี่หดชุ่มๆเลยครับ แต่บัดเขาก็บ่ต้องรดน้ำอีกนะครับ ไปจักอาทิตย์หนึ่งครับต้องมารดมันอีกทีหนึ่ง รอเบิ่งว่าดินเฮาแห้งบ่ครับ อ่ะโอเค ตามนี้ครับ จังไดกะ ท่านถือใจคลิปนี้ กะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อหรือว่ากด Subscribe ให้นำแน่ ครับ น้องใหม่ ครับนี่ก็คือพึ่งหัดปลูกครับ อ่ะ สวยงามครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะคลิปหน้าก็ต้องค่อยมาว่ากันใหม่ครับมีโอกาสก็สิมาทำให้ได้เบิ่ง คันจังใดก็ ซอยติดตามให้ในเด้อครับเด้อครับสวัสดีครับ